ดูวีดีโอใน TikTok ได้เหรียญ แลกเป็นเงินจริง ทำยังไงทำตามนี้นะ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเอาเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถหารายได้เสริมได้บนโลกออนไลน์ได้มารวมไว้ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝากช่วยกันกดติดตามกด subscribe และฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยและที่สำคัญนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกัน กดติดตามช่อง TikTok ให้ผมด้วยนะครับ ให้สแกน คิว อาร์ Code นะนะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้อ่านะครับ สแกนแล้วรบกวนช่วยกันเข้าไปกดถูกใจ TikTok ให้ผมนิดนึงนะครับ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกัน เราจะดูวิดีโอยังไงนะครับ ให้เราได้เงินอ่านะครับ เราเนี่ยดูเราเล่น TikTok กันอยู่แล้วทำยังไงให้ได้เงินไม่ยากนะครับ ท่านใดที่ไม่มีปุ่มอย่างที่ผมบอกก็คือปุ่มนี้นะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปอัพอัปเดตเวอร์ชันของ TikTok ดูก่อนนะครับ ว่าอัปเดตเวอร์ชันเป็นล่าสุดหรือยังนะครับ ซึ่งเราต้องมากดตรงคำว่าโปรไฟล์แล้วมันจะมีปุ่มส้มๆเหลืองๆที่เป็นเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดจิ้มเข้าไป พอเรากดจิ้มเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เห็นไหมเนี่ยผมมันจะขึ้นมาเนี่ยคือผมเพิ่งไปดูวิดีโอมาเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้เรานับแล้วก็เป็นเหรียญขึ้นมา เหรียญตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะนับเป็นเงิน นับเป็นเงินก็คือหนึ่งแสน หนึ่งอ่าหนึ่งล้านเหรียญ หนึ่งล้านเหรียญเนี่ยนะครับก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทไม่ใช่หนึ่งพัน หนึ่งร้อยบาทนะเนี่ยหนึ่งล้านเหรียญเห็นไหมครับ หนึ่งล้านเหรียญเนี่ยจะเท่ากับเท่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเข้ามาเล่น ทีนี้เราก็สะสมไปเพราะว่ามันจะมีเหรียญ มีเหรียญมีเหรียญด้วยนะครับ มี point เป็นเงินสดด้วยเห็นไหมเนี่ยมีกิจกรรมเยอะเลย นะครับ เราก็ต้อง เข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมโอเคไหมนะครับ ทีนี้นะครับ แล้วเราจะดูวิดีโอยังไงนะครับ เราเลื่อนลงไป อ่าเลื่อนลงมานี่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะเห็นไหมมันจะมีนะครับเขาบอกเรื่องของวิธีการรับรับเงินอ่าหรือว่าการดูวิดีโอเห็นไหมเนี่ยการดูวิดีโออยู่ตรงนี้ นะครับเนี่ยเขาก็จะมีเวลาให้ มีคนถามว่าแล้วเปิดทิ้งเอาไว้ได้ไหมก็เปิดทิ้งเอาไว้ได้ครับ แต่ดูยังไงว่าจะได้เงินไม่ได้เงินเอ้ยจะได้เหรียญไม่ได้เหรียญอ่ะวิธีการก็คือให้เรากดตรงคำว่ารับชมกดเข้าไปเลยนะนะครับ กดเข้าไปปุ๊บรับชม เพื่อนๆเห็นไหมข้างบนมันจะมีเหรียญวิ่งอยู่ครับ เนี่ย ก็ปล่อยให้วิดีโอวิ่งไปนะครับเห็นไหม มันก็วิ่งมันไปเห็นไหมแล้วก็วิ่งไป แต่บางทีเนี่ยมันไม่วิ่งมันก็จะหยุดอยู่เรื่อยๆค้างๆนะครับ แล้วเราก็สลับไปดูวิดีโอตัวอื่น ถามว่าดูวิดีโอดูตัวอื่นมันวิ่งไหมมันก็ยังวิ่งอยู่ปกตินะมันมีความรู้สึกว่าคราวนี้ TikTok เขาต้องการให้คนเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในแอป TikTok นานๆ อยู่ตลอดใช้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้ามาทำอย่างที่ผมบอกเนี่ยเราก็จะมีเป็น point เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมี point เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ โอเคไหม แล้วเราจะได้เป็นสมมติว่าอ่ะเราลองมาดูเนี่ยวิ่งไปแล้วไม่รู้เท่าไหร่นะได้ได้เป็น point หรือเปล่าเพราะว่าผมเห็นมันมันมันจะจบมันจะขึ้นเดี๋ยวดูนะมันจะได้กี่ point ขึ้นไหมขึ้นไหม อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ อ่าไม่ขึ้นเป็น point ดูนะมากดมาดูนะว่าเราจะได้ point เท่าไหร่กดตรงนี้ตรงโปรไฟล์ครั้งหนึ่งนะครับอ่ะโปรไฟล์กลับไปที่เหรียญนะอ่าเดี๋ยวรอช้านิดนึงอ่าไปที่เหรียญนะครับ ดูนะเดี๋ยวมันจะขึ้นมาถ้ามันได้รอบที่เขาเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะได้เป็นแต้มมาก็เรียกเป็นแต้มเป็น point เป็นเหรียญแล้วเหรียญเนี่ยจะถูกสะสมเอามาไว้ตรงนี้ แล้วจะตัดยอดเป็นเงินตรงนี้ โอเคไหม อันนี้คือวิธีการง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดนะครับที่อยู่กับ TikTok เนี่ยเป็นวันๆเลยนะเป็นวันๆเลยนะผมแนะนำว่าแค่คุณดูวิดีโอกับ TikTok เนี่ยคุณก็มีโอกาส ได้เงิน หลายหลายบาทเลยลองเข้ามาเล่นดูก่อนครับว่ามันได้กี่บาทส่วนเรื่องของการถอนเนี่ย เพื่อนๆถอนได้ทุกวันนะครับก็คือกดถอนที่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยนะครับอ่ะลองกดเข้าไปแต่นี่ผมถอนไปแล้วเนาะผมก็ก็กดถอนไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกถอนนะครับโดยส่วนใหญ่ตอนนี้เท่าที่ผมบอกเนี่ยนะครับคือไหมเขาจะให้เราเลือกถอนได้แค่ครั้งเดียว อ่ะอย่างตอนนี้เขามีกำหนดไว้ว่าให้ถอนหนึ่งร้อยบาทเราก็เลือกหนึ่งร้อยบาท แล้วเราก็กดถอนไปแต่ตอนนี้ผมกดถอนไม่ได้อ่ะเดี๋ยวลองกดถอนว่ากดถอนไม่ได้เพราะว่าผมกดถอนไปแล้วเนาะอย่างเงี้ยมันก็เลยกดไม่ได้ นะครับแต่ว่าเนี่ยมันจะมีสถิติการถอนเห็นไหมเนี่ยถอนไปแล้วหนึ่งร้อยถอนไปแล้วหนึ่งร้อยที่คือถอนไปแล้วหนึ่งร้อยนะเนี่ยนี่ก็ถอนไปแล้วนะครับแล้วมันก็จะมีพวกรายงานเพราะฉะนั้น อันนี้คือเราได้เงินจริงนะได้เงินจริงโอนเข้าไปส่วนใหญ่ตอนนี้ผมใช้ True อ่า True Money Wallet ง่ายสุด ไม่ค่อยได้ใช้พร้อมเพย์แล้วก็ไม่ได้ใช้โอนเงินผ่านธนาคารก็ให้เข้า True Wallet เอาไว้ไปซื้อของช้อปปิ้งซื้อของหรืออะไรเงี้ยแทนเอาเนี่ยถอนมาแล้วประมาณ สองพัน สองพันแปดร้อย บาทนะอันนี้คือได้เงินจริงนะครับผมเอามายิงแอดหมดแล้ว <laughs> โอเคไหมนะครับก็ ฝากเอาไว้แล้วกันทีนี้มันมีอีกอีกส่วนหนึ่งสำหรับท่านที่เข้ามาเล่นแล้วเนี่ยนะครับ แล้ว ตรงตรงวิดีโอเมื่อกี้ไม่ขึ้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับดู คลิปวิดีโอตรงนี้ นะครับวิธีการติดต่อหาพนักงานหรือเจ้าหน้าที่เขารายงานหาเขาว่าเอ้ยเราไม่สามารถที่จะร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับแล้วก็แคปปัญหาไปแล้วเราก็ไปเลือกข้อมูลนะครับอ่ะ โอเคนะนะครับแล้วก็เดี๋ยว มาดูกันต่อว่าในวิดีโอต่อไปจะมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับการหารายได้กับ TikTok นะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับก่อนจะจบการบรรยายฝากช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญ ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันนะครับอ่านะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันเข้ามากดนะครับติดตามให้ผมนิดนึงนะนะครับจะถือว่า เป็นพระคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ